พบกับครูไมค์ อรัญญา เกตมณี ครูประจำสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล หรือ validation ค่ะ ก็สิ่งที่ครูจะสอนในวันนี้นะคะ ก็คือในเซลล์ ซี สาม นะคะ จนถึง ซี เจ็ด หัวคอลัมน์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเพศ เรานะคะก็จะสามารถกำหนดนะคะ ให้คลิกเลือกรายการของข้อมูลเพศได้เช่นเรารู้อยู่แล้วว่าเพศจะมีเพศชายกับเพศหญิงถูกไหมคะ เราก็จะกำหนดให้สามารถคลิกเลือกได้ดังบนหน้าจอที่ปรากฏอยู่ตอนนี้นะคะ ต่อมาค่ะเหมือนกันที่เซลล์ อี สาม จนถึง อี เจ็ด หัวคอลัมน์นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของวุฒิการศึกษานะคะ เหมือนกันค่ะ เราจะสามารถให้มันคลิกเลือกนะคะ รายการเป็นวุฒิระดับ ปวช ได้ ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกตามลำดับค่ะ ต่อมานะคะ ในเซลล์ ดี สาม จนถึง ดี เจ็ด นะคะ หัวคอลัมน์นะคะ จะเป็นเรื่องของอายุ ซึ่งเราจะกำหนดนะคะว่าจะให้ป้อนข้อมูลนะคะ อยู่ในช่วงระหว่าง สิบห้า ถึง หกสิบ แต่ถ้าไม่อยู่ในเงื่อนไขที่เรากำหนดนะคะ ก็จะมีข้อความนะคะ เตือนความผิดพลาดขึ้นมาดังบนหน้าจอ และเมื่อคลิกที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะคะ ระหว่าง บี สาม ถึง บี เจ็ด ก็จะมีกล่องข้อความนะคะ ขึ้นมาบนหน้าจออีกเช่นกัน และสุดท้ายค่ะ ในของ เอฟ สาม จนถึง เอฟ เจ็ด นะคะ เป็นในเรื่องของเงินเดือน ซึ่งเรานะคะจะกำหนดให้กรอกข้อมูลนะคะ อยู่ในช่วงระหว่าง เจ็ดพัน ถึง สองหมื่น บาท แต่ถ้าสมมตินะคะ เราไม่ได้กรอกข้อมูลอยู่ในช่วงที่เรากำหนดนะคะ ก็จะขึ้น หน้าจอขึ้นมาเป็นข้อความเตือนความผิดพลาดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อเราคลิกที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งระหว่าง เอฟ สาม ถึง เอฟ เจ็ด นะคะ ก็จะมีกล่องข้อความนะคะ ขึ้นมาดังบนหน้าจอ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเซลล์ F อ่า ขอโทษค่ะ ซี สาม จนถึง ซี เจ็ด นะคะ แล้วก็ อี สาม จนถึง อี เจ็ด เป็นในเรื่องของการคลิกเลือกรายการนะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของเพศก่อนละกันนะคะ ในเซลล์ เอฟ สาม นะคะ จนถึง เอฟ เจ็ด เราต้องการที่จะให้มันเป็นสามารถคลิกเลือกรายการได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ให้คลุมทึบที่เซลล์ เอฟ สาม จนถึง เอฟ เจ็ด ต่อมานะคะก็ให้ไปที่แท็บ Ribbon นะคะของข้อมูลนะคะหรือ Data นะคะ ต่อมาค่ะไปที่ไหนให้ไปคลิกที่คำว่าการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลค่ะ หรือ Data Validation ค่ะ พอคลิกเข้าไปนะคะก็จะขึ้นหน้า Pop up ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราไปที่แท็บแรกค่ะ ที่ขึ้นว่าการตั้งค่าหรือ Setting นะคะ ให้ตั้งค่าตรงนี้ก่อนค่ะ อนุญาตให้นะคะ ให้เลือกนะคะ เป็นคำว่ารายการ ถ้าเราต้องการจะให้มันสามารถคลิกเลือกรายการได้นะคะ เราจะต้องเลือกตรงคำว่าอนุญาตให้ให้เป็นคำว่ารายการ ต่อมาสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคะ ต่อมาตรงคำว่าแหล่งข้อมูลนะคะ ให้พิมพ์ choice หรือตัวเลือกที่เราจะให้มันปรากฏทุกรายการ โดยแต่ละรายการนะคะ ให้คั่นด้วยลูกน้ำค่ะ อย่างเช่น กรณีนี้นะคะก็คือเพศนะคะ ก็จะมีเพศชายและก็เพศหญิง ก็จะมีลูกน้ำนะคะ กั้นกลางระหว่างเพศชายกับเพศหญิง พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คลิกคำว่าตกลงได้เลย แล้วเราก็มาตรวจสอบนะคะว่าเราสามารถคลิกเลือกรายการได้อย่าง อย่างเช่นเซลล์ ซี สาม นะคะ ชื่อของมนชัยนะคะ ก็เป็นเพศชาย เราก็จะเห็นลูกศรหัวเล็กๆนะคะ คลิก เราก็จะสามารถคลิกเลือกรายการนะคะ ได้แล้วในเซลล์ ซี สาม จนถึง ซี เจ็ด ต่อมานะคะ ในเรื่องของวุฒิการศึกษาค่ะ เหมือนกันก็คือเราต้องการสร้างตัวเลือกนะคะ ที่บอกไปข้างต้นก็คือจะมี ปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอก เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราต้องการให้เซลล์ไหนนะคะ สามารถคลิกเลือกรายการได้ ก็ให้คลุมทึบค่ะ ตั้งแต่ อี สาม จนถึง อี เจ็ด เหมือนเดิมค่ะ ไปที่แท็บ Ribbon ข้อมูลนะคะ หรือ Data แล้วก็มาที่คำว่าการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลหรือ Data Validation ค่ะ เราก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้ไปคลิกที่เดิมก็คือคำว่าการตั้งค่า ตรงอนุญาตให้นะคะ ก็คลิกเหมือนเดิมค่ะ เป็นคำว่ารายการ แล้วก็พิมพ์ทุก ช้อยที่เราต้องการให้ปรากฏนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้บอกไปข้างต้นแล้วว่าก็จะมี ปวช ถูกไหมคะ ปวส ก็พิมพ์ทุกรายการเลยนะคะ ปวส และทุกแต่ละรายการนะคะ ก็ให้คั่นด้วยลูกน้ำค่ะ อย่างนี้ของครูนะคะ สามารถพิมพ์เสร็จหมดแล้วนะคะ เพิ่มคลิก พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คลิกคำว่าตกลงได้เลยค่ะ เราก็จะได้ในเซลล์ อี สาม ถึง อี เจ็ด นะคะ ก็จะได้เป็น ช้อย ขึ้นมานะคะ ที่เราสามารถคลิกเลือกรายการได้ในเรื่องของวุฒิการศึกษา ต่อมานะคะใน ดี สาม นะคะ ถึง ดี เจ็ด นะคะ กับ เอฟ สาม กับ เอฟ เจ็ด วิธีการขั้นตอนทำเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่าในคอลัมน์ ดี สาม จนถึง ดี เจ็ด นะคะ เราจะทำเป็นการแจ้งเตือน ถูกไหมคะ ส่วน เอฟ สาม นะคะ ก็จะเป็นการ เตือนความผิดพลาดนะคะ คราวนี้วิธีการทำคล้ายกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราต้องการให้ ดี สาม ถึง ดี เจ็ด นะคะ เป็นช่วงระยะอายุระหว่าง สิบห้า ถึง หกสิบ ก็ให้คลุมทึบที่ ดี สาม จนถึง ดี เจ็ด ต่อมาค่ะ ก็ไปที่แท็บริบบอนข้อมูลนะคะ เหมือนเดิมไปที่การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล คราวนี้นะคะ การตั้งค่า ถ้าเราจะมีการกำหนดช่วงนะคะ มีค่าเริ่มต้นกับค่าสิ้นสุด เมื่อกี้เราเลือกเป็นรายการ แต่อันนี้นะคะ เราจะไม่ได้เลือกเป็นรายการแล้ว ตรงอนุญาตให้นะคะ เราจะต้องเลือกเป็นจำนวนเต็ม เพื่อที่เรานะคะจะมีการกำหนดค่าระหว่างน้อยสุด แล้วก็ค่ามากที่สุด ซึ่งอายุนะคะก็จะกำหนดช่วงก็คือ สิบห้า ถูกไหมคะ จนถึงค่ามากที่สุดก็คือ หกสิบ คราวนี้นะคะพอเราตั้งค่าหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมไปคลิกแท็บที่สองค่ะ คือคำว่าข้อความที่ใส่นะคะ ตรงคำว่าชื่อเรื่องนะคะ ให้ป้อนคำว่าป้อนข้อมูลอายุ นะคะ ส่วนข้อความที่ใส่ค่ะ ก็ เราแสดงให้เขาเห็นเลยว่าต้องการให้เขากรอกเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ ก็กรุณา ป้อนตัวเลข ระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบ นะคะ คราวนี้เมื่อกี้ค่ะที่บอกไปก็คือตรงคอลัมน์ D นะคะกับ F ต่างกันตรงที่การแจ้งเตือนถูกไหมคะ ซึ่งในคอลัมน์ D นะคะ เราจะให้มันเป็นการแจ้งเตือนเฉยๆ วิธีการทำนะคะ ก็ไปที่คำว่า Style ค่ะ แล้วให้คลิกนะคะ เลือกเป็นคำว่าคำเตือน นะคะ คราวนี้ชื่อเรื่องนะคะ ก็ให้พิมพ์ว่ากรุณาป้อนตัวเลขใหม่สำหรับกรณีที่ไม่ได้กรอกข้อมูลอยู่ในช่วง สิบห้าถึงหกสิบ ข้อข้อความแสดงข้อผิดพลาดนะคะ ก็ให้พิมพ์ไปเลยค่ะว่าป้อนตัวเลขอ่ะขอโทษค่ะ ป้อนตัวเลข ได้ระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบ เท่านั้น นะคะ คราวนี้พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกตกลง คราวนี้นะคะเราก็จะได้แล้วในเซลล์ ดี สาม นะคะ ถึง ดี เจ็ด นะคะ ก็จะมีกล่องข้อความนะคะ ขึ้นมาบนหน้าจอนะคะ ที่เขียนว่าให้ป้อนข้อมูลอายุ กรุณาป้อนตัวเลขในระหว่างของ สิบห้าถึงหกสิบ คราวนี้เรามาเทสนะคะกรณีแรกสมมุติว่าของมนชัยนะคะ อายุ สิบห้า กด อันนี้ผ่านถูกไหมคะ ต่อมาจินตนา หกสิบ อันนี้ก็ผ่านนะคะ แต่ถ้าแจ่มใสล่ะคะ เราต้องการกรอกเลขสิบปึ๊บ นี่ไง มีกล่องข้อความนะคะ แจ้งเตือนนะคะ ว่าจะต้องกรอกตัวเลขระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบ เท่านั้น โอเคนะคะ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของเงินเดือนเหมือนกันนะคะ ก็คือในเซลล์ เอฟ สาม จนถึง เอฟ เจ็ด นะคะ ก็ให้คลุมทึบ แต่จะต่างกับคอลัมน์ D ยังไง ก็คือเมื่อกี้ D เป็นการแจ้งเตือนนะคะ แต่คราวนี้ ในคอลัมน์ F จะเป็นการทำหยุดหรือ stop นะคะ วิธีการทำนะคะ คล้ายๆกันค่ะ ก็ไปที่แท็บ Ribbon ข้อมูลนะคะ หรือ Data ไปที่คำว่าการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลหรือ Data Validation ค่ะ คลิกนะคะ คราวนี้มาที่แท็บแรกกันก่อนค่ะ ก็คือคำว่าการตั้งค่า อ่ะ คราวนี้เงินเดือนนะคะ เราจะกำหนดให้อยู่ในช่วงของ เจ็ดพัน ถึง สองหมื่น คราวนี้บอกแล้วว่าถ้ามีค่าเริ่มต้นจนถึงค่าสิ้นสุด ตรงอนุญาตให้นะคะ จะต้องเลือกเป็นของจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็กรอกเลขได้เลยค่ะ ค่าน้อยสุดคือ เจ็ดพัน มากสุดก็คือ สองหมื่น ถูกไหมคะ ต่อมาค่ะ ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปแท็บที่สองค่ะ คือคำว่าข้อความที่ใส่นะคะ คราวนี้ตรงคำว่าชื่อเรื่องนะคะ ให้พิมพ์ว่าป้อนเงินเดือน อันนี้จะเป็นหน้าของการกล่องข้อความสีเหลืองเป็นการโชว์ให้เห็นนะคะ ป้อนเงินเดือน แล้วก็ในเซลล์ข้อความที่ใส่นะคะ ให้พิมพ์ว่าระหว่าง เจ็ดพัน ถึง สองหมื่น บาท นะคะ และสุดท้ายค่ะ การแจ้งเตือนข้อผิดพลาดค่ะ บอกไปข้างต้นก็คือเราจะทำเป็นการหยุดหรือ stop ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น สไตล์นะคะ ตรงนี้ก็ให้เลือกเป็นหยุด แล้วตรงชื่อเรื่องนะคะ ก็กรอกเป็น คำว่าข้อมูลผิด นะคะ ส่วนข้อความแสดงข้อผิดพลาดนะคะ ก็เขียนว่ากรุณา ป้อนเงินเดือน ใหม่อีกครั้ง ค่ะ พอเสร็จอย่างนี้แล้วนะคะ ก็คลิกตกลงนะคะ เราก็จะได้ กล่องสีเหลืองนะคะ ปรากฏบนหน้าจอในเซลล์ เอฟ สาม จนถึง เอฟ เจ็ด นะคะ ที่โชว์ว่าป้อนเงินเดือนระหว่าง เจ็ดพัน ถึง สองหมื่น นะคะ คราวนี้เรามาทดสอบนะคะ ช่อง เอฟ สาม เราลองพิมพ์ เจ็ดพัน อันนี้ผ่านนะคะ ต่อมาในช่อง สองหมื่น นะคะ อ่า ช่องนี้จินตนาพิมพ์เป็น สองหมื่น ก็ผ่านนะคะ แล้วสุดท้ายแจ่มใสเราลองพิมพ์เป็น ห้าร้อย ค่ะ ก็จะมีกล่องข้อความนะคะ ป๊อปอัพแจ้งเตือนว่ากรุณาป้อนเงินเดือนใหม่อีกครั้ง คราวนี้นะคะ ในเรื่องของเงินเดือนนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นลูกน้ำนะคะ ทำยังไง ก็คลุมทึบเซลล์ที่เป็นตัวเลขนะคะ ที่เราต้องการให้มันมีข้อมูลอยู่ในช่องนั้นนะคะ แล้วก็ไปที่แท็บริบบอนหน้าแรกค่ะ แล้วก็จะเจอตัวนี้ค่ะ ที่มันอยู่ตรงกลางนะคะ ที่เป็นลูกน้ำนะคะ สไตล์จุลภาคนะคะ คลิกหนึ่งที ก็จะปรากฏเป็นลูกน้ำขึ้นมาให้แล้ว โอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอในเรื่องของการตรวจสอบความถูกต้องหรือ Data Validation ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ